สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องของเราก็จะได้นำเอาคลิปวิดีโอสั้นๆนะครับ เกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการ บันทึกไฟล์ Word นะครับแบบอัตโนมัตินะครับทำยังไงนะครับ เผื่อบางท่านนะครับอาจจะทำงานไปแล้วก็อาจจะมี ปัญหานะครับ เวลาใช้งานไปแล้วโปรแกรมค้างโปรแกรม hang นะครับหรือโปรแกรมหลุดไปนะครับ จะทำให้ไฟล์เอกสารนะครับที่เราทำอยู่นะครับมัน ไม่ได้รับการบันทึกแล้วก็ ไฟล์เสียหายนะครับ สิ่งที่ทำมาทั้งหมดก็จะเกิดปัญหานะครับนะหาไม่เจออย่างเงี้ยนะครับ ก็มาดูวิธีทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ท่านไปคลิกนะครับตรงที่เมนูไฟล์นะครับ ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนะครับนะ ไปคลิกคำว่าเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติม เสร็จแล้วก็ไปคลิกตัวเลือกนะครับนะตัวเลือก เสร็จแล้วนะครับก็มาที่เมนูแถบ ด้านข้างตัวนี้นะครับไปเลือกคำว่าบันทึกนะครับ บันทึก มันจะมีตัวกำหนดอยู่นะครับว่า บันทึกข้อมูลการกู้คืนอัตโนมัติทุกๆกี่นาทีนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะตั้งได้นะครับว่าให้ Word เนี่ยมันเซฟ ไฟล์ของเรานะครับแบบอัตโนมัติทุกกี่นาทีนะครับ ตัวนี้ถ้าตั้งอยู่นะครับก็10 นาทีมันจะบันทึกครั้งหนึ่งนะครับนะมันบันทึกครั้งหนึ่งเราอาจจะมองไปว่า มันยาวนานไปนะครับ เราก็อาจจะตั้งใหม่นะครับ เช่นผมจะตั้งให้มันบันทึกทุก 5 นาทีอย่างเงี้ยนะครับ พิมพ์งานไป 5 นาที มันก็จะบันทึกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้งานไป 5 นาที มันก็จะบันทึกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว save นะครับนะตัว save เวลาเรา พิมพ์งานไปเยอะๆนะครับนะ แล้วก็ ปรากฏว่าไฟล์มันไม่ได้ถูกบันทึกหรือโปรแกรม hang นะครับ หรือ เครื่องมีปัญหานะครับนะเราก็ จะเสียอารมณ์นะครับนะในการใช้งานนะครับ อันนี้ตั้งได้นะครับนะ พิมพ์ลงไปเลยนะครับนะตัวนี้หรือจะคลิกตัวนี้นะครับ เพิ่ม เวลาเข้าไปนะ ตัวนี้ก็ลดเวลาลงนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ต้องให้มันติ๊กถูกด้วยนะครับนะให้บันทึกการกู้คืน ทุกกี่นาทีนะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มตกลงนะครับ แต่ได้เวลาเราใช้งานไปนะครับนะใช้งานไปนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการบันทึกนะครับอัตโนมัติให้นะครับ แล้วก็ถ้ามีปัญหาเราเปิดขึ้นมานะครับ มันก็จะมีกู้คืน ไฟล์ที่ถูกกู้คืนอัตโนมัติขึ้นมาให้นะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคนที่ใช้งานมือใหม่นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆแล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ก็โปรดกดแชร์ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ